โอ้ อันนี้มีครับมีมี อ้าว กี่ตัวนี่ สองตัวอีกเหมือนเดิมครับ แต่หลังนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวหนึ่งครับ ใหญ่กว่ามาคูณตัวหนึ่ง เอามาคูณตัวหนึ่ง เราได้มาอีกสองตัวครับ หกหลังครับ ได้มาเจ็ดตัว สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ เพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ครับ พาทุกท่านมาดักตุ้มปลาไหลครับ เวลาตอนนี้ก็สิบห้านาฬิกาเป๊ะเลยครับ โอ้โหร้อน สุดๆครับมีแต่แดด ท้องฟ้าก็มีเมฆอยู่ครับ แต่มันแดดจัด หมายเราก็ วันนี้ย้อนกลับมาที่ต้นไม้ตายครับ ต้นไม้ตายต้นเดิมเคยลงคลิปไปนะครับ จะใส่ไปนู่นหรอครับ ริมริมไปนู่นเลยตามคันนาริมห้วยไปเลยครับเพราะทางนี้มันมีคันนานี้ริมห้วย มันจะมี อ่าวัชพืชรกหน่อย เอาตุ้มมาทั้งหมดหกหลังครับ ยาวห้าสั้นหนึ่ง ย้ายมาจากนู่นหรอครับทุ่งโล่ง นี่ครับ เหยื่อเราก็เหมือนเดิมครับ หอยเชอรี่ทุบ น้ำปูไข่ไก่ แล้วก็ไส้เดือนครับ ขุดไส้เดือนมาเมื่อกี้ วันนี้มีปูมาสองสองตัว ปูใส่ไปด้วยสองตัวครับ นี่ครับ หลังแรกเราจะเอาตรงนี้ครับ เมื่อก่อนเราใส่ตรงต้นไม้ตาย แต่วันนี้เราจะใส่ตรงนี้น้ำตื้นหน่อยครับ ลองใส่น้ำตื้นดู นะครับใส่เหยื่อกันเลยผมเอาตุ้มวางแล้ว วันนี้ต้องทำเวลาครับ แต่อย่าลอยกระทงแล้ว คนเหยื่อก่อนครับ อย่าลืมนะครับใส่ไส้เดือนถ้าไม่ได้ สับหรือไม่สับก็ถ้าไอ้ไส้ตะแกรงห่างให้เอา อ่าหญ้า นะครับ เอาหญ้า ยัดลงไปในไส้ก่อนนะครับ กันไส้เดือนมันไหลลงไป ไม่งั้นมันจะไหลลงไปกองอยู่ข้างล่างมันก็ดูดกินข้างนอกหมดครับ ใส่เหยื่อกันเลยครับ ต้องใส่ไม่เยอะครับใส่นิดๆหน่อยๆ เผื่อหลังอื่นบ้าง ใส่เยอะไปก็ เสียเหยื่อเปล่าครับมันถ้าไม่มีปลาไหลก็ เสียเหยื่อเปล่า แค่นี้แหละครับ ใช้กล้องติดหน้าอกนะครับ ก็จะไม่ค่อยดีเท่ากล้อง ขาตั้งกล้องเท่าไหร่ แต่ก็ปลอดภัยกว่า ครับ ก็ใส่เหยื่อเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะหาอะไรมาปกนะครับ ครับเรียบร้อยครับ คุมยาเรียบร้อยครับ โอ้เหนื่อย เราก็ใส่ไปตรงนู้นแล้วครับ ครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เจ็ดนาฬิกาครับ วันนี้อากาศออกครึ้มๆครับ เหมือนฝนจะตก พาทุกท่านมายกตุ้มอะไรเหมือนเดิมครับ มาซ้ำหมายเก่าดู นะครับใส่จากต้นไม้ใต้นี้ไปนู่นครับ ไปทางนู้นครับหกหลังครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวครับเนี่ย แต่ข้าวมีนิดเดียวครับ ดูหลังแรกเลยครับ มีแต้มมีตัวไหม ใส่น้ำตื้นดูครับ โอ้ยตัวไม่โตครับ ปลาไหลมัน โอ้ยุงเยอะมากครับ ตัวไม่โตครับ ไปต่อครับ ดูตุ้มสั้นหลังเดียวในกลุ่มบ้าง ไม่น่าจะมีครับตรงนี้ใส่ไม่เคยมีเลยตรงนี้ ยุงเยอะมากครับ โอ้ยแมงกะเต่า เต็มเลยครับ ก็แต่แมงกะเต่าเต็มเลย ไปต่อครับ ที่เฝ้ามาหลังหนึ่งมีแต่แมงกะเต่าเต็มเลย โอ้ยมันตัวไม่โตครับ แต่ก็พอได้อยู่ครับตัวนี้ อ้าวสองตัวอีกต่างหาก สองตัวเท่ามาคูณนี่ครับ ไปต่อครับ โอ้ อันนี้มีครับมีมี น้ำตื้นๆครับ อ่า อ้าว กี่ตัวนี่ สองตัวอีกเหมือนเดิมครับ แต่หลังนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวหนึ่งครับ ใหญ่กว่ามาคูณตัวหนึ่ง เอามาคูณตัวหนึ่ง ก็ได้มาอีกสองตัวครับ ไปกันต่อครับ อ่าตรงนั้นหลังละสองตัวสองหลังครับ ดูหลังนี้บ้างครับ มีแต้มมีตัวไหม โอ้ มีมีครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่กว่ามาคูณอยู่ ครับได้มาอีกตัวหนึ่งครับ ไปต่อครับ หลังสุดท้ายแล้ว มาดูตรงนี้ใส่ไม่เคยมีปลาไหลเลย มีไหมวันนี้ สมิธเลยครับ รกมาก อุ้ยน่าจะมีอยู่นะ โอ้มีมีครับตัวหนึ่งครับ เข้ามาคูณนี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ ยุงเยอะจังเลยครับโอ้ มีครับตัวงามอยู่ตัวหนึ่งครับ นะครับ ตัวงามอยู่ครับตัวหนึ่งกล้องก็มัวๆแล้วครับตอนนี้น่าจะโดนน้ำแล้ว เอาได้มีตัวครับ ครับท่านผู้ชม มาหมายนี้ไม่มีผิดหวังครับ มีปลาไหลแน่นอนแต่จะใหญ่จะเล็กแค่นั้นเอง ดีได้ตัวใหญ่กว่าคูณมาสองสามตัวครับ ทั้งหมดได้มาเจ็ดตัวครับหกหลังครับฟาวหลังหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวจะลงให้ดูครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับ เต่าเยอะมากครับ กลับมาสรุปผลงานวันนี้กันครับ ปลาไหลตัวไม่โตครับน้ำมันเริ่มลงมันเริ่มถอยมาจากป่าข้าว ปลาไหลเล็กเริ่มถอยลงมา หกหลังครับ ได้มาเจ็ดตัว ก็ มีใหญ่กว่ามะคูณอยู่สองสามตัวครับ ตรงนั้นก็เท่ามะคูณ ได้มาหมดเจ็ดตัวครับหกหลัง ฟาวไว้หนึ่งหลังครับ เข้าสองตัวสองหลังครับ ตุ่มสั้นฟาวครับ ครับก็ ปลาไหลสลืมสลือเลยครับแมงกะเต่าเข้าไปเยอะครับเข้าเยอะมากครับแมงกะเต่า ปลาไหลก็อ่อนเพลียเลยเจอแมงกะเต่าทีไร สลบสลายเลยครับ ครับ ก็สรุปแล้วก็ หมายนี้ ก็ไม่ผิดหวังหรอกครับแต่ว่ามันจะตัวใหญ่ตัวเล็กแค่นั้นเอง นี่ได้มาเจ็ดตัวครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามครับ เดี๋ยวพอเกี่ยวข้าวออกก็จะพาลงทุ่งสักหน่อยครับต่อไป ไปลองดู ครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ